เอาละบ่นะ <laughs> เป็นธรรมดาละ มารบ่มีบารมีบ่เกิดจักก็ล่ะเออเฮาสิประเสริฐได้ก็เพราะว่าพระมารนั่นน่ะเป็นผู้ยก จักว่ามารได้เป็นบันไดเหยียบ จะได้คิดว่าเขาเป็นมารเด้ เขาเป็นที่รองเท้าให้กับเราเด้อ เด้อ นั่นแหละคือที่รองเท้าเออ ยิ่งยุยงยิ่งส่งเสริมเราจักว่า เออเป็นจังซั่นอีหลีได้ล่ะความจริงได้ล่ะ ถ้าบ่มีเทวทัตพระพุทธเจ้าเฮาก็บ่เป็นพระพุทธเจ้าจักว่าล่ะ จังซั่นแหละ ถ้าพูดถึงเรื่องมาร มารจริงๆที่มันมีฤทธิ์มีเดชจริงๆก็คือความคิดของเฮาเองที่ฝังไว้ในอนุสัยของเฮาเอง หัวใจของมารที่แยกออกมาจังซี่ กิขะมะพิธินี่คือหัวใจมารกิหมายถึงกิเลสมาร เออ ทรัพย์สมบัติเงินทองเลือกสวนไหลหน้าต่างๆนานาสารพัดเป็นเครื่องล่อใจไม่ให้เข้าสู่ธรรมเอิ้นกิเลสมาร ขะขันธมาร เออยังมีความหลงไหลว่าตัวเองนั่นสิบ่แก่บ่เฒ่าบ่ตายหรือแม้ถึงว่า เข้ามาปฏิบัติแล้วก็มีความ เป็นห่วงว่าย่านนั่งบ่ได้มั่งย่านปวดแข้งปวดขามั่งหรือมีความเจ็บไข้ได้ป่วยมั่งก็ว่าไป เอิ้นว่าขันธมาร มะนี่มัจจุราชมารย่านตาย มัจจุมัจจุนี่ เออย่านตายถ้าจะไปปฏิบัติหม้องหันไปปฏิบัติหม้องนี้ก็ย่านเจ้าของบ่ ย่านเจ้าของตายนั่นแหละมัจจุราชมาร พิก็คืออภิสังขารมารนี่ตัวใหญ่มันเลยบัดนี้ เอออภิสังขารมาร <coughs> ความคิดของเฮานั่นแหละ ความสั่งสม จิตเป็นผู้สั่งสม สั่งสมมาตั้งแต่ปุเรภพชาติใดละ มันยาวไกลขึ้นมาไกลขึ้นมาเป็นอนุสัย เป็นอนุสัยเป็นสันดานเป็นความเคยชิน นะเป็นความเคยชินแล้วแล้วเป็นอภิมันใหญ่ตัวนี้อภิสังขารมารคือความคิด ความคิดของเฮานั่นแหละสิเป็นผู้ฆ่าความดีเฮาเอง มารไปว่าผู้ฆ่าผู้ทำลาย ทิก็มาจากคำว่าเทวบุตรมารนั่นเอง เทวบุตรมารก็มีโดยภายนอกและภายใน แต่สิเทียบโดยภายในก็คือหมู่เทพเทวดาทั้งหลายพวกมีฤทธิ์ของของทิพย์ไปจังซี่ของภายนอกก็คือคนทั่วไปนั่นแหละเทวบุตรมาร อย่าง เช่นว่าเฮาสิมาปฏิบัติธรรม อาจจะมีหมู่พวกผู้ใดผู้หนึ่งเว้าลังเอาไว้คัดเอาไว้จังซี่นะนี่ก็เป็นเทพบุตรมารอย่างหนึ่งโดยนอก เออพ่อแม่ขัดขวางนี่ก็เป็นเทพบุตรมารโดยนอกหมู่พวกเพื่อนฝูงตลอดทั้ง ญาติญาติญาติต่างๆอ่าแล้วก็ ลูกผัวเมีย นี่ก็เป็นเทพบุตรมารอย่างนอกอันนึง แต่ว่ามาร อีหยังก็กะสร้าง สู่ใจเฮาบ่ได้ มารผู้มีฤทธิ์แท้ๆคือความคิดของเฮาเองเด้ เออที่เฮาเข้าไปยึดติด มันฝังเอาไว้แล้วความอยากกับความยึด ความอยากทั้งหลายนั่นแหละ ที่เฮ็ดให้เฮาหลงไหลไปกับกิเลสมารมั่ง ตัวนี้ก็เป็นด้านแรกถ้าผู้ใดผ่านด้านแรกของกิเลสมารได้ก็คือทรัพย์สมบัติเงินทองทรัพย์สินอย่างต่างๆนานาสารพัด ทรัพย์ที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ จังซี่นี่สิเป็นเครื่องมารแรกถ้าเฮาผ่านด้านนี้มาได้แล้ว เอ่อก็สิมาด้านที่สองคือขันธมาร ด้านที่สองในการปวดหลังปวดเอวย่านบ่สบายย่านนั่นย่านอันนี้มีไปเบิดนั่นแหละเออกังวลกับเรื่องกายของเจ้าของเองหรือเอิ้นว่าขันธมาร กิขะมะ ต่อมากอ่ะอันที่สามนี่ย่านตายในค่ะ ผู้ลงมือผู้ผ่านกิเลสมารมาแล้วก็มาผ่านตัวนี้ ย่านตายได้บัดนี่นั่นมัจจุราชมาร พอปฏิบัติไปถึงขั้นนั้นเป็นนี่เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เกิดความสยดสยองขึ้นมาเลยย่านตายนี่แหละเรียกว่า มัจจุราชมาร ทั้งเบิดนี่มารวมอยู่ที่อภิสังขารมารคือเก่าความคิดของเฮาเองนะ เทพบุตรมารแม้นสิเป็นพวก หมู่เทพเทวดาสี่ หรือภูมิเทวดาลุกขะเทวดาอิหยังต่างๆที่มันเป็นทิพย์อยู่แล้วก็บ่อาจสามารถสิมาทำลายทำลายเฮาได้ดอกถ้าเฮามีจิตตั้งมั่นในความสงบนะจิตตั้งมั่นในความสงบ ก็คือหาเครื่องอยู่เรียกว่าวิหารธรรม นั่นแหละทุกคนจึงเข้ามาตั้งใจปฏิบัติเมื่อตั้งใจปฏิบัติแล้วก็บ่ต้องไปเคร่งกับมันดอกเพียงแต่ว่าความตั้งใจอยู่ในกรอบอันนี้ บ่สุดโต่งโดยความคิดว่าอยากบรรลุ เข้าใจบ่ล่ะความอยากของคนนี่เด้มันมันเฮ็ดให้ เอ่อท้อแท้อ่อนแอถดถอย โดยเฉพาะคำว่าถ้าเฮาสละทางโลกออกมาแล้วนี่คือกิเลสมารเฮาผ่านมาตัวนี้ได้แล้วนี่ ตอนนี้มันสิมีความอยากตัวนึงที่ลึกล้ำเข้าไปอีกสำหรับนักปฏิบัติทั้งหลายสิอยากบรรลุเด้ เออ อยากบรรลุบรรลุนี่เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นำความรู้จำต่างๆนานามาเทียบ เอ่อมาเทียบแล้วก็มาถามเอาผลมั่ง โดยที่บ่ได้เข้าใจอันนี้แหละจังว่าอภิสังขารมารนี่ยิ่งใหญ่กว่าหมู่เบิดคือความคิดนั่นใหญ่ที่สุดเลยเลยเอิ้นว่าอภิมันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นคนที่ ผ่านเข้ามา ในการเข้าเข้าถึงขั้นปฏิบัติแล้วเขาก็ต้องผ่านนั่น สุดท้ายมามาต่อสู้กับใจเจ้าของเด้บ่ได้ไปต่อสู้กับไผเด้ใจเจ้าของเอง แหละ แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะ สิถูกมารหลอกลวงไปต่างๆนานาว่าจังได๋มารกับมารเจ้าของนั่นแหละจังเช่นว่าตั้งเป้าไว้สามเดือนต้องบรรลุอันนั้นต้องบรรลุอันนี้ นั่นเป็นอุปทานแล้ว ตัณหาคือความอยากอยากไว้แล้วอุปทานคือความยึดยึดหยังยึดว่ากูต้องเป็นอรหันต์ให้ได้ ในสามเดือนในสี่เดือนในหนึ่งเดือนในหนึ่งอาทิตย์แล้วแต่สิว่าไป เออเอาตัวนั้นเด้มาขวางไว้เอาตัวนั้นแหละมาขวางเอาตัวอยากอยากตัวนั้นกับตัวยึดยึดยึดว่าต้องเป็นแบบนี้ให้ได้ เออ มานั่งคิดอยู่หั่นแหละเออ มื้อนี้ก็บ่สงบมื้อนั้นก็บ่สงบไอ้ตัวนั่นแหละตัวขวางอ่ะนะไอ้ตัวอยากตัวยึดไว้นั่นน่ะว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่แหละ แต่จริงๆแล้วคนปฏิบัติจริงๆนั่น แทบสิบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยถ้าสิพูดถึงจริงๆล่ะ เออคือบ่ต้องเฮ็ดหยัง อยู่กับลมหายใจนั่นแหละ มันสิเป็นของมันขึ้นมาเอาเองดอกอีหยังก็ดี ของพวกนี้มันมันบ่แม่นของเก่ามันเป็นของใหม่ ของเก่าก็คือพวกกิเลสมารแน่ขันธมารแน่อันนั้นแหละ มารทั้งห้านั่นแหละนั่นคือของเก่า ส่วนหนทางพระนิพพานนี่เป็นของใหม่ บ่เคยเที่ยว ฉะนั้น เฮาประคองจิตของเฮาเอง อ่ามีเครื่องอยู่คือวิหารธรรมนั่นเอง ถ้าทุกคนมีวิหารธรรมของเจ้าของของไผของมันโดยบ่ต้องไปหวังว่าสิบรรลุหยังดอกมันบ่มีผู้ใดบรรลุดอก ถึงขั้นสุดท้ายแล้วมันบ่มีผู้ใดบรรลุซะเลย เออ นั่นแหละเฮาจังว่าหาพระอรหันต์เป็นจังไดพระอรหันต์ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ติอ่าผู้เขาเจ้าบรรลุจริงๆแล้วบ่มีผู้บรรลุจักว่าบ่บรรลุ มีแต่รู้ซื่อๆนั่นบ่ส่ง บ่ส่งความคิดออกไปอยากเรื่องนั้นเรื่องนี้บ่ส่งความคิดออกไปยึด เป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยตัณหา คือความอยากอุปทานคือความยึดยึดหยังยึดอยากให้เป็นนั่นเองฉะนั้นเขาเจ้าจึงบ่เป็น ให้ทุกคนอยู่นำลมหายใจเจ้าของนะคือวิหาวิหารธรรมอะไรหนึ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นเรือนแห่งใจ เรือนแห่งความคิด ความรู้สึกนึกคิด มองอยู่ บ่แม่นว่าไปอยู่กับ บ้านกับรถอยู่กับคนนั้นอยู่กับคนนี้ อยู่กับตัวเอง ก็เลยมีวิธีนั่นเองจับลมหายใจไปเรื่อยเมื่อนั่งเมื่อยืนเมื่อนอนก็อยู่ในลมหายใจนั่นแหละ นั่นก็เป็นวิหารอีกอันนึงแล้ว เมื่อเดินไปเดินมาทางสี่ก็จับจุดอุณาโลมนั่นแหละบริกรรมพุทโธไว้นั่นแหละนี่ก็เป็นเรือนแห่งใจอันนึงเนี่ย ทุกอย่างถ้ามันหมุนวนแต่อยู่เฉพาะในเขตของธรรมมันสิไปไส บ่หาแต่บรรลุดอก เออ ถ้าเฮา วนอยู่แต่กับสิ่งเดียวนี่ นะ ความบรรลุนั่นน่ะแต่มัน มันหายากเอาเองดอกบ่ทุกอย่างแล้วมันสิหายากเอาเอง นั่นแหละจังว่าทุกแต่ละคนให้เข้าใจ คำว่าฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเป็นท่า หรือว่าเป็นวิธีปฏิบัติให้เข้าถึงคำว่าสมาธิ ในคณิกะมั่งในอุปจาระมั่งในอัปปนามั่ง แยกให้มันเป็น ฉะนั้นอย่าอย่างง ที่จริงแล้วก็คือบ่บ่มีอิหยังมาก ถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจได้นั่ง ยืนนอน เออ มันก็บ่คิดอิหยังออกไปแล้วมันก็ดับละภพอันนั้นมันบ่มีความรู้สึกละ ส่วนมากมันมีความรู้สึกว่าอยากเป็นนี่นะแต่ไม่มีความรู้สึกว่าอยากเป็นแบบนั้นแบบนี้มันบ่เป็นเด้ เอออยากเป็นหยังบ่เป็นดอกอยู่ซื่อๆโลด เออนี่ล่ะแต่ว่า โตที่ ทำลายทำลายตัวเองได้มากที่สุดก็คือใจของเจ้าของเอง ความอยากของเจ้าของเองแม้กระทั่งว่าอยากเป็นอรหันต์ก็เฮ็ดให้คนเครียดได้เด้ เอออยากเป็นแบบนั้นแบบนี้อยากหูทิพย์อยากตาทิพย์อยากเป็นแบบ เครียดได้บัดนี้ถ้ามันบ่เป็นดังที่เจ้าของว่าคิดไว้เครียดท้อแท้อ่อนแอท้อถอยเอาไปมาเลย เออทำลายทำลายเจ้าของเองการกล่าวตูการกล่าวกล่าวโทษผู้อื่นก็มีเยอะแยะ สิ่งเหล่านี้นะ แต่ว่าให้ทุกคนนั่นนะจงประคองจิตเป็นกลางๆเถอะบ่ต้องไปอยากเป็นนั่นเป็นนี่บ่ต้องไปอยากได้นั่นได้นี่ดอก เออบ่ต้องไปอยากมีดอกภาษาชื่อเสียงซื่อเอาไปหยัง บ่ต้องไปอยากมีชื่อเสียงบ่